สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกับหัดวิ่งกับบังนินะครับ EP ที่ 28 นะครับ <coughs> ครับก็ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับ เป็นหวัดนิดหน่อย ก็เดี๋ยวก็คงจะนอนเข้านอนแต่หัวค่ำนะครับ ก็ <coughs> ช่วงนี้บอลไม่มีนะครับ เพราะว่านักเตะไปแข่งทีมชาติกันนะครับ ก็ <coughs> จะคุยเรื่องอื่นแทนนะครับ คุยกันไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 28 นะครับ ก็ หมายความว่า ผมวิ่งมาได้ 28 วันแล้วนะครับ ก็ วิ่งติดต่อกัน เป็นเวลา 28 วันก็ถือว่า เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ เพราะในสายการวิ่งเนี่ยมันต้องซ้อมกันมาเป็นเดือนเป็นปีนะ คราวนี้ พรุ่งนี้นะครับผมก็จะไปวิ่งปกติ ก็ไม่ต้องคิดอะไร 4 กิโลเหมือนเดิม หรือไม่ก็ผม ตั้งเวลาไว้ประมาณ 30 นาทีนะครับ พอครบ 30 นาทีก็หยุด ก็เหมือนเมื่อเช้าเมื่อวานนะครับวิ่งไป 30 นาทีก็ 4 กิโลพอดี โอเคครับ <coughs> ทำไมถึงมาหัดวิ่งเหรอครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็คือสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็หนัก 99 กิโลนะครับ ก็ <coughs> ระดับไตรกลีเซอไรด์ก็สูงนะครับอยู่ที่ 780 นะครับ ก็ คอเลสเตอรอลก็สูง ไตรกลีเซอไรด์ก็สูง ก็คราวนี้ LDL ก็สูงนะครับคราวนี้ก็เลยต้อง ออกกำลังกายเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ก็เป็นที่มาของหัดวิ่งนะครับ ประกอบกับเพื่อนๆหลายคนก็เป็นนักวิ่งนะครับก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ ลองวิ่งดู <laughs> โอเคครับ ผมฝากเว็บไซต์ muslimok.com ด้วยนะครับ ผมเป็นเจ้าของเพจเอง ก็สำหรับมุสลิมใหม่นะครับที่อยากจะหาความรู้ก็ แนะนำเว็บไซต์นี้ครับ หรือคนที่สนใจก็เข้ามาชมได้นะครับ ครับ สำหรับ การวิ่งเนี่ย มันเป็นเรื่อง ในความคิดของผมนะก็คือ การวิ่งอ่ะมันเป็นสิ่งที่ทำได้ง่าย เราจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ นั่นเป็นเสน่ห์ของ การวิ่งก็คือความง่ายนะครับแต่ในความง่ายที่ผมได้ ลองมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ความรู้เนี่ย นี่จากประสบการณ์โดยตรงเลยนะครับความรู้ต่างๆที่เราศึกษามาเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือ ความเข้าใจในสิ่งนั้น การที่เราอ่านหนังสือเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า มันจะทำให้เราแบบ รู้ เขา ไม่ทำให้เราแบบรู้สึก ถึงมันได้นะเราต้องเข้าใจมันด้วย ดังนั้น ถ้าคุณไม่วิ่งคุณก็จะไม่รู้ว่า จริงๆแล้วมันลำบากผมบอกเลยว่าการวิ่งเนี่ย มันลำบาก ต้องใส่ความอดทน พอสมควรนะครับ ก็ผมก็ยังคิดที่จะวิ่งต่อไปเพราะว่า ภายใต้ความลำบากนั้นก็คือ มันก็มีสิ่งดีๆตามมานะครับ ก็ สิ่งสำคัญก็อย่าไปคิดอะไรมากทำไปก่อน ลองดูนะครับมาวิ่งด้วยกันแล้วก็ มา สุขภาพดีด้วยกันจะได้ มี เวลาในชีวิตขึ้นอีกนิดนึง เพื่อที่จะไปทำอะไร ที่มีค่าเป้าหมายของเรานะครับลองดูครับ <laughs> ครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้โปรแกรมเดิมนะครับ วิ่ง ก็ผมตั้งเวลาไว้ละ30 นาที ก็ส่วนใหญ่แล้วก็ผมจะวิ่งได้ประมาณ4 กิโลนะครับก็ประมาณนั้น วิ่งทุกวันวันละ4 กิโล เราก็มีการ stretching วอร์มก่อนออก ก่อนวิ่งแล้วจากนั้นก็วิ่งจากนั้นก็ ค่อยจ็อกกี้แล้วก็มา cool down กันโอ้โห นี่วิ่งไม่กี่วันนี้รู้ศัพท์เยอะแยะเลยนะ <laughs> โอเคครับ ก็ สำหรับเรื่องฟุตบอลนะครับเดี๋ยวพูดสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับก็คือ จริงๆแล้วเนี่ย ผมดูบอลมาตั้งนานแล้วนะครับ ตอนสมัยเด็กๆ แต่ว่าไม่ได้จริงจัง แค่แบบมันเฉียวไปเฉียวมาแค่นั้นเอง สมัยก่อนเนี่ยลิเวอร์พูลเป็นทีม ที่ <coughs> เป็นยุคของลิเวอร์พูลนะครับตอนนั้นมี จอห์นบาร์นเอียนรัตแล้วก็ปีเตอร์เบสลีย์นะครับ พอปีเตอร์เบสลีย์ย้ายไปนิวคาสเซิลเนี่ย คนก็ มีคนส่วนหนึ่งไปเชียร์นิวคาสเซิลนะครับเพราะว่า ชอบ ปีเตอร์เบสลีย์นะผมก็ ถึงผมก็เฉยๆนะครับเพราะว่า แต่ว่าผมมาเชียร์บอลจริงๆก็ตอน อายุประมาณ 18-19 แล้วต้องเรียนอยู่กรุงเทพ2 ปีนะครับ ก็เชียร์ช่วยเป็นช่วงยุคของ แมนยูนะครับยุค แรนกิกคันโตน่า หลังจากนั้นก็โผล่มาเรื่องของ พวกปอสโคแบ็คแฮมพวกเนี้ย แต่นั้นมาก็ดูยาวๆนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็ดูบอลมา น่าจะ30 ปีแล้วก็ ดูให้มันมีความสุขนะครับ ไม่ต้องคิดมาก <coughs> จริงๆแล้วมันมีอะไรให้เราทำ เยอะแยะในชีวิตนะครับ นอกจากการดูบอลมันก็มีอะไรหลายอย่าง เราก็ต้องรู้ว่าเรา เป้าหมายของเราคืออะไรนะครับ ก็จริงถ้าพูดเรื่องศาสนาเนี่ยผมจะพูด ให้ฟังได้แล้วว่าจริงๆแล้ว เราเนี่ย เป้าหมายของเราคืออะไรนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของศาสนานะครับแต่ความจริงมันก็คือทุกอย่างนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไป วิ่งกันนะครับโปรผมนี้เดี๋ยวอาจจะต้องนอนแล้วเพราะว่าไม่สบาย ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะไหวไหมนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามได้นะครับเดี๋ยวหลังจาก คอนเทนต์วิ่งเนี่ยก็จะมีคอนเทนต์เรื่องอื่นอีกที่ผมคิดจะทำนะครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตามได้นะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ก่อนจะไปวิ่งพรุ่งนี้ก็ มาคุยกับแพนเค้กก่อนนะครับ แพนเค้ก แพนเค้ก ทำอะไรอยู่ครับลูก อ๋อกำลังนั่งคิดถึงรำลึกถึงความหลัง จริงเหรอ ใช่ครับพ่อโอ้ นึกถึงเรื่องอะไรอะลูก สมัยที่ยังวัยรุ่น <laughs> ไปไกลแล้วนะไอ้น้อง ไอ้หนู <laughs> โอเคโอ้ยน่ารักจริงๆเลยนี่โอ้ยขอดูหน้าหน่อย มันเป็นแมวโดนทิ้งนะครับน่าจะคิดถึงแม่มันอยู่ สวัสดีครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:05 น.นะครับก็ เป็นการวิ่ง EP ที่28นะครับก็ เมื่อคืนก็ไม่สบายนะครับก็กินยาแล้วก็หลับก็ตื่นสายหน่อย แต่ถึงจะป่วยก็ต้องลุยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา เดี๋ยวเราไปวิ่งกันที่สนามฟุตบอล ลุยกันเลยครับลุย กันเลยครับไป ครับก็ วันนี้เป็นการวิ่งวันที่ 28 นะครับ ก็ วิ่งครบ 4 กิโลแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเดิน สักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมา พอเดินครบเสร็จก็จะต้อง คูลดาวน์นะครับคูลดาวน์อบอุ่นร่างกายก่อนกลับนะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็วิ่งเสร็จแล้วนะครับ4 กิโลนะครับ แล้วก็4 กิโลก็10 รอบอ่ะ ก็เดินอีกรอบหนึ่งแล้วก็ยืดเส้น รู้สึกว่าพอยืดเส้นแล้วมันร่างกายมันเบาหวิวเลยนะครับ รู้สึกตัวมันก็เย็นๆสบายๆ เยี่ยมเลยครับ ก็นอกจากลดการบาดเจ็บแล้วทำให้ ร่างกายมันโอเคขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไป ซื้อ เราซื้อกับข้าวมาแล้วครับ เป็นอาหารสลัดไม่เรากินสลัดนะครับ ก็เดี๋ยว ก็วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจ วิ่งวันที่ 28 นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปทำงานกัน ตัดต่อวิดีโอเสร็จก็ไปทำงานนะครับ ครับก็เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ลุยต่อครับ ก็ เดี๋ยวจะตัดต่อ คลิปต่อนะครับ แต่ว่า วันนี้อาจจะไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรมากนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงป่วย <laughs> ก็เดี๋ยวตัดต่อเสร็จก็เราไปทำงานกัน ลุยครับ อาหารของเรานะครับก็คือ สลัดนะครับ ก็จะมี เนื้อถั่วผักนะครับ แต่ไม่มีข้าวนะครับ เป็นโลคราฟ โอเคครับ